สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สาม สิงหาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ผมทีมงานร้านมังกรฟ้านะครับ ก็มีโอกาสได้มาติดตั้งปั๊ม submerse พร้อมแผงให้กับพี่น้ำทิพย์นะครับ อยู่บ้านหนองมะนาวนะครับ หมู่ สิบเอ็ด ตำบลนางลือนะครับอำเภอเมืองนะครับ จังหวัดชัยนาทนะครับ ตอนนี้ที่เราลงไปนี่เป็นตัว หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ให้น้ำอยู่ ยี่สิบ คิวนะครับ ส่งสูง สี่สิบห้า เมตรนะครับผม ตอนนี้ระดับน้ำที่ได้ก็เป็นไฟฟ้านะครับ เพราะว่าแสงแดดไม่มีนะครับผม ตอนนี้เราลองเป็นไฟฟ้านะครับ เอาเอาท่อเอาท่อเสียบไปเลย เดี๋ยวมันจะเละตามนี้ครับ นะครับ เพราะว่าลองได้ไม่นานนะครับ เดี๋ยวเละนะครับ ต้องเอาท่อเสียบไปก่อนนะครับผม ครับ พอท่อที่เราลงไปนี่ก็เราลงไปที่ ห้าท่อนนะครับ เราลงไปที่ห้าท่อนเจอน้ำอยู่ที่ สองท่อนครึ่งนะครับ ก็เท่ากับแปดเมตรกว่าๆนะครับผม ประมาณสิบเมตรนะครับสิบเมตรเจอน้ำ แผงก็โพลีนะครับ แปดแผงนะครับนะครับโครงสร้างก็ สวยงามนะครับ วันนี้แสงแดดไม่มีนะครับ พายุเข้านะครับ นะครับ ดูท้องฟ้านะครับ เราไม่สามารถที่จะลองแสงได้เลยนะครับผมฝนมากันอีกแล้วนะครับ ขณะที่เราทำคลิปนี่ก็ ตกพรำๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นระบบ เอ ซี ดี ซี นะครับผม ซึ่งทางร้านเราก็จัดระบบมาเรียบร้อยสวยงามนะครับ นี่นะครับ เพราะว่าอุปกรณ์อะไรต่างๆ ก็จะไว้ในนี้กันนะครับผมนี่นะครับ สวยงามนะครับ เบอร์โทรติดต่อทางร้านเรานะครับผม ศูนย์ ห้า หก ห้า สาม เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เก้า นะครับ เบอร์โทรนี้ ก็จะมีพนักงานเราคอยต้อนรับ กันอย่างดีนะครับผมถ้าหากว่าโทรมาแล้วยังไม่มีใครรับสาย เว้นจังหวะสักพักแล้วโทรหาใหม่นะครับ บางทีก็เรารับลูกค้าอยู่นะครับผม ดูน้ำนะครับ ออกมา แต่ท่อที่มานี่เป็นท่อสามนิ้วนะครับ ท่อที่ที่ปล่อยให้น้ำไหลมาสามนิ้วนะครับ แต่บ่อเป็นบ่อสองนะ ที่หย่อนลงไปเป็นสองนิ้วนะครับผม นี่นะครับ บริเวณโดยรอบนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ เข้ามาดูในเพจแล้วก่อนได้นะครับ เข้ามาดูได้ทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook แล้วครับ เข้ามาดูได้ครับ พิมพ์คำว่ามังกรฟ้าโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วจะเจอเราอยู่นะครับผม อันนี้น่าจะเป็นต้นองุ่นนะครับ นี่ครับที่เป็น ทำร้านขึ้นมานี่น่าจะเป็นองุ่นนะครับ สวยงามนะครับ ครับยังไงก็ช่วยฝากกดแชร์กดไลค์ เราด้วยนะครับ ถ้าเข้ามาดูใน การทำงานของเรานะครับผมเรามีคลิปอีกมากมายหลายคลิปนะครับ ที่ให้ติดตามนะครับผม ยังไงแล้วก็ เข้ามาดูได้นะครับ ติดตามคลิปใหม่ๆของเราได้ใน Facebook ก่อนใครเลยนะครับผม สำหรับวันนี้แล้วก็คลิปนี้นะครับ ผมและทีมงานก็ขอกราบขอบพระคุณมากสำหรับลูกค้าที่อุปการะ คุณทุกท่านนะครับ ที่สนับสนุนผลงานของทางร้านเรา นะครับผมขอขอบคุณมาก จากใจทีมงานมังกรฟ้าทุกคนทุกท่านทุกนายครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ